สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคำถามตั้งต้นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ จากแหล่งข้อมูลของเราคือ ถ้าบริษัทที่แบบ ยังไปได้ดีอยู่เลย ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่กลับขายกิจการส่วนหนึ่งออกไป แล้วทำให้ต้องเลิกจ้างพนักงานแบบนี้เนี่ย จะถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเคสจริงกันเลยค่ะ เป็นกรณีพิพาทระหว่างบริษัทผลิตผ้าเบรกรถยนต์ กับอดีตลูกจ้าง 50 คน ที่ถูกเลิกจ้างหลังบริษัทขายธุรกิจส่วนหนึ่งไป อันนี้เราดูจากคำพิพากษาศาลเลยนะคะ
ใช่ครับ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือปกติเนี่ยเรามักจะเห็นการเลิกจ้าง เพราะบริษัทมีปัญหาใช่ไหมครับ ประสบปัญหาขาดทุนอะไรแบบนี้ แต่เคสนี้เนี่ย บริษัทไม่ได้ขาดทุนเลยนะ แต่เลิกจ้างเพราะต้องทำตามเงื่อนไขในสัญญาซื้อขายกิจการ ซึ่งศาลท่านก็มองว่าอันนี้มันเป็นประโยชน์ของนายจ้างเป็นหลักเลย
อ๋อเหรอคะ งั้นเรามาลงรายละเอียดข้อเท็จจริงกันหน่อยค่ะ บริษัทนี้เขาขายธุรกิจส่วนที่เรียกว่า Foundation Brake ใช่ไหมคะ ให้บริษัทอื่นไป
ครับผม
แต่ว่าในสัญญามันมีเงื่อนไขว่าต้องเลิกจ้างพนักงานในส่วนนี้ทั้งหมดก่อนถึงจะโอนกิจการกันได้ ฟังดูแปลกๆนะคะ ที่บริษัทกำไรดีแต่กลับต้องเลิกจ้างพนักงาน
ใช่ครับ ต้องย้ำเลยว่านายจ้างไม่ได้มีปัญหาการเงินจริง ๆ นะครับ การตัดสินใจนี้เนี่ยมันมาจากนโยบายของบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ เพื่อให้การซื้อขายมันสำเร็จลุล่วงตามสัญญา ซึ่งจริง ๆ นายจ้างเขาก็จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายครบถ้วนนะครับ
ค่ะ
แถมนะ บริษัทผู้ซื้อรายใหม่เนี่ยเขายังเสนอรับพนักงานทั้ง 50 คนนี้เข้าทำงานต่อทันทีเลย
อ้าวมีข้อเสนอด้วย
ใช่ครับ ไม่ต้องทดลองงาน แล้วก็นับอายุงานต่อเนื่องให้ด้วยนะสำหรับพวกวันหยุดพักผ่อนประจำปี รางวัลอายุงานอะไรพวกนี้
โห ดูเหมือนเป็นข้อเสนอที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าทำไมลูกจ้างทั้ง 50 คนถึงปฏิเสธล่ะคะ แล้วยังไปฟ้องอีก
ครับ ลูกจ้างทั้ง 50 คนปฏิเสธหมดเลย แล้วก็มองว่าการที่นายจ้างเดิมเลิกจ้างเนี่ยแหละ มันไม่เป็นธรรม
ค่ะ
ก็เลยรวมตัวกันฟ้องเรียกค่าเสียหาย รวมๆแล้วกว่า 249 ล้านบาทเลยทีเดียว
โมเยอะมากเลยแล้วประเด็นที่ศาลพิจารณาคืออะไรคะ ถึงแม้จะมีข้อเสนอดีๆแบบนั้นรออยู่
ประเด็นสำคัญที่ศาลพิจารณาก็คือ ถึงแม้จะมีข้อเสนอจากผู้ซื้อรายใหม่เนี่ยนะ แต่นายจ้างเดิมเนี่ย ไม่ได้พยายามหาตำแหน่งงานอื่นๆในบริษัทของตัวเองนะครับ
อ๋อ
คือในส่วนธุรกิจอื่นๆที่ยังทำอยู่เนี่ยไม่ได้หาตำแหน่งมาเสนอให้ลูกจ้างกลุ่มนี้เลย แม้แต่น้อย
เอ๊ะแต่ว่า ถ้าผู้ซื้อใหม่เขาก็รับเข้าทำงานต่อแล้วนี่คะ ทำไมศาลยังมองว่านายจ้างเดิมยังทำไม่ถูกล่ะคะ มันต่างกันยังไงเหรอคะ
ต่างกันมากครับในทางกฎหมาย คือข้อเสนอจากผู้ซื้อรายใหม่เนี่ยมันไม่ถือเป็นการโอนสิทธิความเป็นนายจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ
ค่ะ
การโอนสิทธินี้หมายถึงลูกจ้างจะยังคงสถานะเดิม สิทธิต่างๆเหมือนเดิม แต่แค่นายจ้างเปลี่ยนมือไป แต่กรณีนี้เนี่ยนายจ้างเลิกจ้าง คือตัดความสัมพันธ์เลย แล้วให้ไปสมัครงานใหม่กับผู้ซื้อศาลก็เลยมองว่านายจ้างเดิมเนี่ยไม่ได้ให้โอกาสลูกจ้างได้เลือกว่า เอ๊ะ จะยังอยากทำงานกับบริษัทเดิมในแผนกอื่นไหม ซึ่งมันก็เท่ากับเป็นการปิดกั้นโอกาสของเขานะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงแม้ว่าจะมีงานใหม่รอ แต่ก็เหมือนกับว่านายจ้างเดิมไม่ได้พยายามรักษาเขาไว้ในองค์กรเดิมเลย แล้วผลการตัดสินสุดท้ายเป็นยังไงคะ
ศาลแรงงานภาค 2 นะครับ ท่านชี้ชัดเลยว่าการที่บริษัทเนี่ยกิจการยังดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาเศรษฐกิจอะไรเลย แต่กลับมาเลิกจ้างพนักงาน โดยที่ไม่ได้พยายามหาทางเลือกอื่นภายในองค์กรให้ก่อนเนี่ย ถือเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมครับ
ค่ะ
เพราะดูเหมือนทำไปเพื่อความสะดวกของนายจ้างในการทำตามสัญญาซื้อขายเป็นหลักเลย ไม่ได้คำนึงถึงลูกจ้างเท่าที่ควรศาลก็เลยสั่งให้นายจ้างจ่ายค่าเสียหายให้ลูกจ้างทุกคน รวมๆแล้วก็ 16.6 ล้านกว่าบาท ไม่รวมดอกเบี้ยนะครับ
แล้วมีการอุทธรณ์ไหมคะ คดีนี้
มีครับ นายจ้างก็อุทธรณ์ไปที่ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ แต่ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืนตามศาลแรงงานครับ โดยเน้นย้ำเหตุผลเดิมเลยว่า การเลิกจ้างนี้เนี่ยมันทำไปเพื่อประโยชน์ของนายจ้างฝ่ายเดียวชัดๆเลย คือทำตามสัญญาทำตามนโยบายบริษัทแม่ การที่ไม่ได้เสนอตำแหน่งงานอื่นในแผนกที่ยังเหลืออยู่ให้ลูกจ้างพิจารณาก่อนเนี่ย ก็ถือว่าไม่มีเหตุผลอันสมควรเพียงพอ จึงเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมครับ
ชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่าบทเรียนสำคัญจากเคสนี้เลยก็คือ ต่อให้บริษัทจ่ายค่าชดเชยครบตามกฎหมายเป๊ะๆ แล้วก็มีบริษัทอื่นมารับช่วงต่อก็ตามเนี่ยนะ แต่ถ้านายจ้างเดิมยังมีศักยภาพ คือยังมีตำแหน่งงานอื่นในบริษัทตัวเองอยู่ แต่ไม่ได้พยายามเสนอให้พนักงานก่อนเนี่ย ก็ยังเสี่ยงมากๆที่จะเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมอยู่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่บริษัทไม่ได้กำลังแย่ ไม่ได้มีปัญหาการเงิน
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นข้อคิดสำคัญสำหรับนายจ้างเลยนะ การปรับโครงสร้างองค์กร ตอนที่บริษัทยังดีๆอยู่เนี่ย ต้องระมัดระวังมากจริง ๆ ควรจะต้องพยายามหาทางเลือกภายในองค์กร ให้พนักงานได้พิจารณาก่อนเสมอ ส่วนสำหรับลูกจ้างนะครับ ถ้าเจอสถานการณ์คล้ายๆกัน คือบริษัทดูปกติดีทุกอย่าง แต่เรากลับถูกเลิกจ้าง โดยที่ไม่มีข้อเสนอตำแหน่งอื่นในองค์กรเดิมเลยเนี่ย ก็อาจจะมีสิทธิ์ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายฐานเลิกจ้างไม่เป็นธรรมได้ ไอ้ข้อเสนอจากผู้ซื้อกิจการเนี่ย มันเป็นคนละประเด็นกันเลย กับความเป็นธรรมของการเลิกจ้างจากนายจ้างเดิม
สรุปได้ว่า หัวใจสำคัญจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าจ่ายเงินชดเชยครบไหม แต่อยู่ที่ความพยายามแล้วก็ความรับผิดชอบของนายจ้างเดิม ในการดูแลพนักงานก่อนที่จะตัดสินใจเลิกจ้างเขาไป แม้กระทั่งในบริบทของขายกิจการก็ตามนะคะ
ใช่เลยครับ และประเด็นนี้นะครับ ก็น่าสนใจชวนให้คิดต่อยอดไปอีกเหมือนกันนะว่า แล้วหลักการเรื่องการเลือกจ้างโดยต้องคำนึงถึงลูกจ้างเป็นสำคัญ แม้บริษัทจะยังดีอยู่เนี่ย มันจะเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ปรับโครงสร้างองค์กรรูปแบบอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกิดจากปัญหาเศรษฐกิจโดยตรงได้มากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นการนำพวกระบบอัตโนมัติ หรือ AI เข้ามาใช้แทนคน หรือการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทำธุรกิจครั้งใหญ่ ๆ ทั้งๆที่บริษัทยังกำไรดีอยู่ ก็นับเป็นคำถามที่น่าขบคิดกันต่อไปครับ